ก็กราบสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NP Channel เหมือนเดิมนะคะทุกคน ทุกคนเป็นยังไงกับทรงผม NP บ้าง <laughs> ทรงผมทรงนี้มันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคทุกคนวันนี้นะคะ NP ก็พาทุกคนมาเล่นเกม Way of the Qilin นะคะ วิธีแห่งกิเลน ทรงผมทรงนี้นี่มันได้จริงๆ โอเค ไปกันเลยทุกคน วันนี้นะคะ NP มีทุนอยู่ที่ 2,800 นะ จะเล่นเบ็ดอยู่สัก 40 พอ ทุนเยอะกว่า เอ๊ะ เบ็ดแพงกว่านี้เดี๋ยวมันจะเกมเร็วไปหน่อย หมดตูดอะดิ <laughs> ถักเดดล็อกมาว่ะทุกคน หัวมันฟูเกินก็เลยต้องถักเดดล็อกซะหน่อย <laughs> เปิดเกมมาก็ไหลโชว์ไปหนึ่งแมตช์ สองที ไหลสองที <laughs> อย่างวะ สวยว่ะเค 10ต้องมา ต้องงั้น คิวช่องแรกต้องเข้า สั่งได้ว่ะ เอ้ย เอ้ย ไหลยับว่ะทุกคน ทรงผมนำโชคบ่นี่ นะทุกคน ยังไงสิ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเล่นตาม NP นะคะ NP ก็เล่นอยู่ที่ Mega Game 65 นะคะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ โอ้ สวย อุ้ย ไหลว่ะ โอ้ อุ้ย ถุงทองต้องเข้า โอ้โห จะได้ถุงทองจัง เคต้องมาแล้ว เอ้ย เจแทนว่ะ อุ้ย ไหลอยู่ พวกเรา อุ้ย สวย เอมา เจมา อุ้ย อุ้ย สวยอยู่ โอเคทุกคน สำหรับ ทำไมเราเหมือนคนเมาลิ้นพันลิ้นเปรี้ยวะ ลิ้นเป็นอะไรวะเนี่ย ลิ้นเปรี้ยไม่ไหว อย่างวะ อุ้ย เคมา โอ้โห ขาดเคช่องแรก ขาดเคช่องสอง โอ้ ขาด10 อือหือ น่าเสียดายจริงๆ มาดิ คิวมา อุ้ย ถุงทองมาสวย คิวช่อง3ต้องเข้า ต้องงั้น โอ้ <laughs> เป็นอย่างวะ ทุกคนมีพี่คนหนึ่งนะคะมาเม้นใต้คลิปให้ NP เว้าลาวว่าซ่าน พูดไทยปกติยังพูดลิ้นเปี้ยขนาดนี้แบบลิ้นพันกันนะ พูดลาวน่าจะฟังไม่รู้เรื่องนะคะคุณพี่ น่าจะไปไม่รอดนะ อุ้ยค่ะเจวะ อุ้ยสวย ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ NP ก็เล่นตามกลุ่ม Golden Time นะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะคะทุกคน กลุ่ม Golden Time นะคะ เขาจะเป็นกลุ่มบอกเวลาตารางการแตกนะคะว่า ช่วงไหนเวลาไหนเกมไหนแตกดีเขาก็จะมีบอกนะทุกคน ตารางก็จะอัปเดตทุกๆเที่ยงคืนของทุกวันนะทุกคน แล้วก็จะมีพี่ๆในกลุ่มนะคะ ที่เขาเล่นแบบว่าเล่นแตกกันนะทุกคน เขาก็จะมาแคปมาอวดกันอะไรเงี้ยสำหรับใครที่อยากเข้าก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เข้าไปพูดคุยเล่นกันได้ตลอดเลยอะทุกคน พี่ๆในกลุ่มน่ารักทุกคน โอ้โห ยังกำไรไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย เฮ้ย อย่าทำให้เสียชื่อลูก ไอ้ลูกพ่อ อย่าทำให้เสียชื่อ โอ้โห ขาดเจ๊ว่ะ อ๋อ มาจองเกลือ เอ้า มาจองอีกแล้ว อย่างวันนี้ทำไมในหัวมันมีแต่คำว่ามาจองเว มาจองเว มาจองเววะ หรือเราต้องเล่นมาจองเวสักหน่อยวะทุกคน เอาละ ไว้คลิปหน้า NP อะมาเล่นมาจองเวบ้างดีกว่า ไม่ในหัวมันแบบพูดให้พูดแบบมาจองเว มาจองเวตลอดเลยอะ งง เป็นอะไรครับเนี่ย หรือเขาต้องการเรามาจองเวอะ เขาเรียกร้องหาเราหรือเปล่าอย่างเงี้ย <laughs> ยังไงวะ แต่เดี๋ยวก่อนนี่ก็วืดมาสักพักแล้วนะ เราจะไม่เข้าเลยเหรอ เอ้ย เอาขาดทุนไป400ทุกคนขาดไป4โอ้ย เกิน400แล้วเนี่ย มาหน่อยเคมา เออเหอะเคมาผิดช่อง โอ้ย กำไรเท่าไหร่ก็ได้แต่อย่าเข้าเนื้อเราเลย เอ้ย 2,800ทุน 2,800อุ้ยเราขาดทุนแล้วนะ โอ้โห น่าจะหมุนไปอีกสักพักยาวๆอยู่นะ นี่ ดูทรงแล้วถ้าไม่เข้าโบนัสไม่น่าจะแตกป่าวะทุกคน น้องแตกนอกไม่ค่อยเท่าไหร่อะดิ แตกนอกไม่ค่อยมีตัวคูณนะดิ ไม่เหมือนเกมแมวเนาะ เอ้ยไม่ใช่เกมแมวดิ สาวถ้ำสาวถ้ำสาวถ้ำแบบว่า มันแบบโอกาสแตกนอกเยอะ โอ้ เนี่ยทุกคนเห็นป่ะแบบ นี่เบ็ดตั้ง40นะ เนี่ยมันได้ไม่ค่อยเยอะมันต้องรอดุนเข้าโบนัสอะ แต่ถ้าเป็นสาวถ้ำมันคือมันยิ่งไหลมันก็ยิ่งมีตัวคูณไงแต่อันนี้ก็ยิ่งไหลก็คือเท่าไหร่เท่านั้น ตามสภาพจ้าเด็กๆ เว้ย เอาถามจริง ทุนหายกำไรหดอย่างนี้ไม่เอานะ เอาหน่อย เสียงแหบจริงๆว่ะทุกคน ตั้งแต่ไปทำผมเดดล็อกมานี่ก็เราจะเป็นสาวพังแล้วปะเนี่ย เสียงเราเริ่มไปแล้วนะ เสียงเราเริ่มจะเป็นสาวพังแล้วนะ ไหลหน่อย เจมา แล้วแต่ โอ้ กิเลนเอาหน่อยลูก เอาหน่อย โอ้โห โอ้ยแต่ว่าทรงผมเรามันก็เหมือนปลาหมึกเหมือนกันนะ เหมือนหนวดปลาหมึกอะเห็นแล้วอยากกินปลาหมึกจัง ทรงผมทรงนี้มันเท่จริงๆ10มา โอ้ โอ้โหทุกคนมันแบบขาดช่องเดียวตลอดอะ โอ้โห ดูกำไรสิคะลูกๆเด็กๆพี่ๆน้องๆเอาหน่อย คิว แทบจะไม่ใช่เกมอยู่แล้วทุกวันเนี้ยแทบจะเป็นปิงดูดเงินไปแล้วเนี่ย โอ้มืดเกินมืดเกิน ไม่พูดแล้ว นั่งเงียบๆก่อน เอ้ย อุ้ยเฮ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 ้ย เข้าหน่อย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  <laughs> อย่างวะ <laughs> เป็นคนที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห อุ้ย มาแล้ววะ พี่เกมมาแล้ววะ โอ้โห11ทีคูณ1 11ครั้ง บอกกี่ทีแล้วอย่าพูดคำว่าที ให้พูดว่าครั้งอย่าเบะปาก ทุกคนอ่ะ NP ไม่ได้เบะปากนะแต่ว่า ตัวการ์ตูนเบะปากอ่ะ ตัวการ์ตูนมันหมั่นไส้อะไร NP ป่ะวะ อะไรวะ บวก1ไปค่ะ โอ้โห ถ้าวายมีอยู่ช่อง3เมื่อกี้มันจะแบบโว้วอย่างเงี้ยเลยนะทุกคนมันจะสวยอ่ะ เหมือนเมาอะ เมากาเมา น่าจะเมาเกลือนะ เกลือทั้งนั้นเลยเนี่ย เค็มไม่ไหว ดูดิ มันไม่ไหลเลยอ่ะ คือในคูณ5เองอ่ะทุกคน ตายเถอะโรดิน คิวมาโอ้โห อ่ะ เอา4ครั้ง4รอบอุ้ยเอาอยู่ 7มาดิ โอ้คูณ7ไม่มา โอ้ มา บวกมาอีก เอ้ยเอาดีคูณ7แม่ คูณ8ไปดีเอมา เอต้องเข้า เออ ก็ดี พูดอะไรไปก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าหรอกนะ กดเป็นผัวเลย อะไรวะเนี่ย เอาหน่อยเถอะไหนๆก็เข้าทั้งทีอ่ะ คูณ9ไปดิ โอ้โห มันไม่ไหลต่อเนื่องอ่ะ อุ้ยคูณ10ว่ะ10มา อุ้ยคูณ11ไปดี ก็คูณ12ไปสิคะ ก็คูณ13ไปสิคะโอ้โหไม่เอา 1,600เอาอยู่ ได้เรื่องอยู่นะทุกคน ไป อีกรอบหนึ่งนะทุกคน บวกมาอีกดิ ไปอีกรอบหนึ่ง อุ้ย เคมา เฮ้ยก็คูณ15คูณ14ไปเลยสิคะ ก็คูณ15ไปเลยสิคะ โอ้ 1,300หมดละ 3,800สวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ ก็ซื้อไปเลยสิคะ ก็ซื้อไปเลยสิคะ อุ้ย6ตัวแม่ โว้ เท่าไหร่วะเนี่ยกี่รอบวะเนี่ย โอ้คูณ2กับอีกโว้17รอบโคตรเอา จะขอตัว คูณแบบให้มันไหลๆไปเยอะๆได้ปะ เนี่ยไม่เอาวืดไม่เอาเกลือ เราก็อยากเติมอีก ผ่านไปแล้วนะคะอีก4รอบ ซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ ดูดิเฮ้ย 3แล้ว ก็คูณ5ไปเลยสิคะ คูณ5มันไม่ไหลอ่ะพอมันเปลี่ยนตัวคูณปุ๊บมันไม่ไหลอ่ะอุ้ย เนี่ยเห็นปะพอเปลี่ยนตัวคูณปุ๊บมันก็หยุดอ่ะ อุ้ย คูณ7เลย น่ะเฮ้ยไหลอยู่ คูณ9อู้ขาดถุงทองช่อง3โห ยังจะเป็นรางวัลก้อนโตกว่านี้นะ โหเสียดายปะ มาบวกเพิ่มอีก1ครั้งฟรีสปิน1ครั้ง เอ๊ะ เออ ใครๆแอบเบะปากไม่มี ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยไหลอยู่ไหลไหมเนี่ย เออถ้างั้นก็คูณ15ไปเลยสิคะ อ่ะ17แล้วแม่ยังไง อ๋อ ยังไง ก็1,800ไปเลยสิคะ ก็บวกเพิ่มฟรีสปินอีก1รอบไปเลยสิคะ โอ้หมั่นไส้ตัวเองมากเลยว่ะ เฮ้ยไหลต่ออ่ะ อีกไหมเนี่ย เฮ้ย โว เฮ้ยก็บวกเพิ่ม free spin อีก1ครั้งไปเลยสิคะ ยังไงคะ 1,900หลีตั้ง7รอบนะทุกคน ว่าไม่ได้ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ว่ามาเยอะละไม่เป็นไร ใส่ใจนะ เออ7รอบสุดท้ายมา โอ้ โว้ ก็คูณ29ไปเลยสิคะ คูณ31แล้วนะ6รอบสุดท้ายนะทุกคน อุ้ยขาดเค อ๋อโอ้ เออ10ต้องเข้าจังหวะเนี้ย โอ้โหเอมาทำไมเนี่ย เพื่อนหนูไปหมดแล้วหนูมาทำไมลูก โอ้โหขาดเจช่อง3ขาดเคอีกแล้ว โอเคนี่คือขาดเกินตลอดเลยเนี่ย โอ้ 7,000 ไป โว้ได้ 9,000 แล้ว เราควรหยุดนะ เราควรจะหยุดนะคะทุกคน มาเสร็จแล้วทุกคน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ NP ก็คงพอแค่นี้แหละกับ 2,800 ได้มา 9,000 โอเคละ มันเยอะแล้วทุกคน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย โห ปากเป็นอะไรเนี่ย ปากกว้างมาก ไปละ